สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีสัมภาษณ์พิเศษจากทาง Harper Bazaar สิงคโปร์ ลิซ่า Blackpink บอก Harper Bazaar เกี่ยวกับชื่อเสียงแฟชั่นและอนาคตของเธอ งานนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นบทสัมภาษณ์ Exclusive ของสาวลิซ่า Blackpink กับความรู้สึกถึง K-POP ทั่วโลกพูดถึงครั้งแรกที่เธอตกหลุมรักดนตรี และการเลือกแฟชั่นของเธอ และแผนการของเธอในอนาคต ในบทความพิเศษระดับโลกนี้ ทางนิตยสารชั้นนำระดับโลกอย่าง Harper Bazaar นะครับได้กล่าวไว้ว่า วันนี้ Lalisa Manobal เธอนั้นเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกแล้ว ที่มีแฟนคลับหลายๆล้านคนเฝ้าดูเธอทุกย่างก้าว รวมถึงยอดขายที่ทำลายสถิติไปทั่วทุกแห่ง และรางวัลอุตสาหกรรมนับไม่ถ้วน ภายใต้เข็มขัดของเธอ เมื่อเธออายุ 15 ปี เธอนั้นได้ออกเดินทางจากประเทศบ้านเกิด เพื่อไปต่างประเทศอยู่ห่างไกลหลายพันไมล์ เพื่อไล่ตามความฝัน และได้รับข้อเสนอเพียงคนเดียวจากประเทศไทย ท่ามกลางความหวังนับพัน จาก YG Entertainment บริษัทค่ายเพลงและการจัดการของเกาหลี หลังจากฝึกฝนมานานหลายปี ลิซ่านั้นรู้จักกันไปทั่ว พร้อมกับเปิดตัวในปี 2016 ซึ่งวง Blackpink นั้นได้ติดอันดับชาร์ตทันทีที่ได้ฟัง เช่น Boombayah และ Whistle ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ใหญ่ที่สุดในโลก และในปัจจุบันด้วยสตูดิโออัลบั้ม 2 อัลบั้ม อัลบั้ม EP และซิงเกิลจำนวนหนึ่ง และซีรีส์ทัวร์รอบโลกก็ขายหมดแล้ว และในปี 2021 นั้นลิซ่าก็ได้โปรเจกต์เดี่ยวครั้งแรกของเธอ อัลบั้มซิงเกิล 2 track โดยทั้ง 2 ซิงเกิลนั้นมีจำนวนผู้ติดตามมหาศาลในทุกแพลตฟอร์ม โปรเจกต์นี้ได้สร้างสถิติกินเนสทั้ง 3 ของเธอ รวมถึงมิวสิกวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุด โดยเป็นศิลปินเดี่ยวใน 24 ชั่วโมงสำหรับเพลงไตเติล ในขณะที่ track B อย่าง Money นั้นก็มีการสตรีมมากกว่า 600 ล้านครั้ง และมียอดคนดูมากกว่า 750 ล้านครั้ง ตามรายงานของ Guinness Book of World Record ที่เธอเป็นศิลปิน K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบน Instagram โดยมีผู้ติดตาม 86.3 ล้านคน ณ เดือนมกราคม 2023 และณตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์ เธอมีผู้ติดตามปาเข้าไปแล้ว 89.3 ล้านคน พร้อมกับเธอนั้นใกล้จะอายุ 26 ปีแล้ว ลิซ่านั้นเธอบอกว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่ความรู้สึกทางดนตรีเท่านั้น แต่เธอยังเป็นพลังแฟชั่นอีกด้วย นอกจาก CELINE แล้วที่เธอเป็น ambassador เดินโชว์และนั่งแถวหน้า เธอก็ยังเป็น brand ambassador ของ Bulgari ด้วยเช่นกัน ในการสัมภาษณ์พิเศษนี้เธอนั้นบอกเราว่า เธอมาจากไหน เธอเป็นใครในวันนี้ และอะไรเกิดขึ้นต่อไปจากนี้ เมื่อทางนิตยสารชั้นนำของโลกนั้นครับได้ถามเธอว่าความทรงจำแรกของคุณเกี่ยวกับดนตรีคืออะไร และเมื่อไหร่ที่คุณรู้ว่าคุณอยากเป็นนักดนตรี ลิซ่านั้นเธอได้กล่าวว่าฉันจำช่วงเวลาที่ฉันตกหลุมรักการเต้นได้เป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่ฉันไปดูการแสดงของไอดอลเคป๊อปในประเทศไทย ก็ยังคงสดใสอยู่ในใจของฉันเสมอ ด้วยการแสดงที่อันทรงพลัง ฉันจึงตัดสินใจเรียนรู้วิธีเต้น และไล่ตามความฝันในการเป็นนักร้อง เมื่อฉันเรียนรู้และสำรวจแนวการเต้นต่างๆ ฉันก็เริ่มสนใจในดนตรีมากขึ้นโดยธรรมชาติ ซึ่งทำให้ฉันรู้ว่าฉันหลงใหลในดนตรีและการเต้นมากๆ งานของคุณในฐานะศิลปินเดี่ยวคุณแจ้งเกิด คุณทำในฐานะสมาชิกของกลุ่มอย่างไร ลิซ่าเธอนั้นกล่าวว่าสมาชิก Blackpink พูดคุยกันและตัดสินใจร่วมกัน อย่างไรก็ตามในฐานะศิลปินเดี่ยว ฉันต้องตัดสินใจทุกรายละเอียด เช่นเพลง การออกแบบท่าเต้น สไตล์มิวสิกวิดีโออัลบั้มปก และอื่นๆ มันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับฉัน ต้องขอบคุณบริษัทของฉันด้วย ที่ให้คุณค่าและปฏิบัติตามคำแนะนำของฉัน ฉันได้รับความมั่นใจในตัวเองมาก ซึ่งส่งผลดีต่อกิจกรรมกลุ่มของฉันด้วย ฉันเชื่อว่าทักษะในการตัดสินใจของฉันดีขึ้น ซึ่งมันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการกลับมาของเราในเดือนสิงหาคม 2022 อะไรคือสิ่งที่เติมเต็มมากที่สุดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำ ลิซ่าเธอนั้นกล่าวต่อว่าฉันเพิ่งกลับมาจากการทัวร์อเมริกาเหนือและยุโรปของเรา และก็เช่นเคย การแสดงบนเวทีของฉันทำให้รู้สึกถึงความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่สุด แม้จะมีจำนวนการแสดงที่ฉันทำการแสดงทุกอย่างที่ไม่มีค่าแพ้กัน ขณะที่ฉันไปทัวร์จากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่ง ฉันหวังว่าจะได้แสดงกับ Blink เพื่อมอบให้กับแฟนๆอย่าง Blackpink ที่นั่น และฉันรู้สึกว่ามันมีความรับผิดชอบที่ทำให้ความทรงจำที่ดีที่สุดแก่พวกเขา ฉันหวังว่าแฟนๆของเราจะมีช่วงเวลาที่ดี และรู้สึกมีความสุขที่ได้ดูเราแสดง เพราะพลังนั้นมันจะส่งผลต่อฉันมาก มันกระตุ้นให้ฉันเป็นศิลปินที่ดีขึ้น เพื่อที่ฉันจะนำไปเสนอความเป็นเลิศให้กับพวกเขาเสมอ ฉันมีความสุขและมั่นใจที่สุดเมื่อยืนอยู่บนเวที นิตยสารชื่อดังนั้นถามต่อว่าคุณอยู่ในสายตาของสาธารณชนตลอดเวลา ลิซ่าเป็นอย่างไรในที่ส่วนตัวของคุณ ลิซ่านั้นเธอกล่าวว่าฉันมองว่าตัวเองเป็นคนทั่วไป ไม่ต่างจากคนอื่นมากนัก เมื่อฉันไม่มีตารางงาน ฉันก็มักจะนอนไปเดินเล่น และสั่งอาหารมากิน ฉันสนุกกับช่วงเวลาแห่งความสุขเล็กๆน้อยๆ เช่นเดียวกันกับคนอื่นๆในวัยเดียวกันกับฉัน เมื่อคุณจะอธิบายความรู้สึกของสไตล์ของคุณอย่างไร และคุณต้องการให้สไตล์ของคุณพูดเกี่ยวอะไรกับตัวคุณบ้าง ก็อย่างที่เห็นฉันชอบแฟชั่น เช่นเดียวกันกับที่ CELINE ทำ ฉันแต่งตัวตามอารมณ์ของฉัน บางครั้งฉันผสมผสานเสื้อ crop กระโปรง หรือแจ็คเก็ตทรง boxy กับกางเกง แต่สิ่งที่สำคัญมันก็คือการแสดงอารมณ์ ฉันหวังว่าสไตล์ของฉันจะแสดงให้เห็นว่าฉันเป็นใคร เป็นคนที่สมดุลและเท่ เมื่อถามต่อว่าคุณทำงานใกล้ชิดกับ Hedi Slimane คุณชอบอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของเขา เฮดิมีความกระตือรือร้นในศักยภาพของฉัน นั่นคือเหตุผลที่ฉันเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ด้านสุนทรียศาสตร์ของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ เขาเป็นคนที่ช่วยฉันรับรู้ถึงเสน่ห์ที่ฉันไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าฉันมี หรืออาจจะลืมไปแล้ว และอธิบายให้ฉันฟังอย่างชัดเจนว่าทำไมมันถึงเป็นคุณภาพที่น่าดึงดูดของฉัน ไม่มีใครสามารถเลือกลุค CELINE ที่สมบูรณ์แบบสำหรับฉันได้เหมือนเฮดิ ฉันสวมชุดบนรันเวย์ CELINE รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยในตอนแรก แต่ใช้เวลาไม่นาน ฉันรู้สึกว่ามันดูดีสำหรับฉัน คือมันเหลือเชื่อมาก เฮดิเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันค้นหาเสน่ห์ของตัวเอง และทำให้ฉันกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ อะไรคือสิ่งที่คุณพบว่าเป็นแรงบันดาลใจในตอนนี้สำหรับคุณ ลิซ่านั้นกล่าวว่าเมื่อเร็วๆนี้ฉันได้รับแรงบันดาลใจ และพลังงานจากการแสดงที่ในเมืองต่างๆอย่างมากมาย และการพบปะพูดคุยกับผู้คนจากสถานที่ต่างๆ พบว่าพวกเขาสวมเสื้อผ้าประเภทใด และมองเข้าไปในวัฒนธรรมของพวกเขา เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับฉัน ปฏิกิริยาและข้อเสนอแนะนำต่างๆที่เราได้รับจากแต่ละเมืองยังเป็นพลังงานที่ดีที่สุดและความคิดสร้างสรรค์แก่เราอีกด้วยการผจญภัยที่คุณอยากจะเริ่มดำเนินการต่อไปนั้นคืออะไรเธอนั้นกล่าวว่าแทนที่จะเป็นการผจญภัยครั้งใหญ่ฉันอยากจะเดินทางไปยังสถานที่ที่ฉันยังไม่เคยไปมาก่อนกับครอบครัวหลังทัวร์จบไม่จำเป็นต้องเป็นการเดินทางทัวร์รอบโลกแต่ฉันต้องการเยี่ยมชมประเทศที่ฉันไม่เคยไปมาก่อน โดยเฉพาะอียิปต์ ปีที่แล้วเป็นปีที่ยุ่งมากสำหรับฉันและ Born Pink World Tour ของเราก็มีกำหนดให้บริการถึงเดือนมิถุนายนและแวะมาสิงคโปร์ในวันที่ 13 และ 14 พฤษภาคมดังนั้นฉันจึงตั้งตารอการเดินทางจริงๆลิซ่ากล่าวกับนิตยสารชั้นนำระดับโลกอย่าง Harper Bazaar